จุดสามแยกเปลี่ยนเส้นทางถ้าต้องการที่จะไปเมืองวังเวียงหรือออกไปโพนโฮงเนาะเลี้ยวทางก้ำขวาก้ำซ้ายแม่นออกไปใส่บ้านเกิดเนาะโค้งกับนครหลวงเวียงจันทน์ผู้แหละเนาะทุกท่านนี่ก็คือแม่นเป็นวงเวียนขนาดใหญ่ได้เนาะในจุดนี้อันนี้เขาเจ้าจะเดินทางไปต่อเนาะออกจากเมืองแก้วอุดมเนาะมุ่งหน้าไปที่เมืองโพนโฮงแล้วก็จะออกไปใส่ เมืองวังเวียงต่อนั่นเองเนาะเป็นจุดหมายปลายทางของการเดินทางครั้งนี้เนาะก็ถือได้ว่าเป็นในหนึ่งทริปในการเดินทางที่บอกว่า ในหนึ่งมื้อเนาะ รวดเดียวเลยเนาะใช้เวลาหนึ่งมื้อในการเดินทางออกจาก เมืองไซธานีเนาะเข้าสู่ เมืองทุรคมออกใส่เมืองแก้วอุดมออกใส่เมืองโพนโฮงแล้วก็ต่อใส่ที่เมืองวังเวียงนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือจะแม่นสภาพของถนนเส้นทางเราเห็นได้ว่าเป็นเส้นทางที่มีความสวยงามแล้วก็เป็นเส้นทางในเขตเทศบาลเนาะของเมืองดังกล่าวนี่รู้สึกว่าสวยงามหลายเลยเนาะ ถนนหนทางของคนก็ถือได้ว่ามีการแบ่งเลนกันอย่างชัดเจนแล้วเขาก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงไปเนาะถ้าเบื้อง4 ปีขึ้นหลังเนาะที่ข้าพเจ้าเคยมา ในเมืองดังกล่าวนี่มาเปรียบเทียบในปัจจุบันนี่โอ้รู้สึกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปหลายได้แล้วก็รู้สึกได้ว่ามีการพัฒนาไปหลายสำหรับเมืองนี้เนาะในสภาพตัวเมืองของเพิ่นการพัฒนาก็ถือได้ว่าก้าวกระโดดเนาะสำหรับเมืองนี้ในแขวงเวียงจันทน์นี่ข้าพเจ้าถือได้ว่าโอ้เมืองนี้เป็นเมืองหนึ่งเนาะนอกจาก เมืองวังเวียงที่เป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วเนาะยังเมืองนี่แหละเนาะทุกคนเป็นเมืองที่ สวยงามแล้วก็เป็นเมืองที่พัฒนาในเรื่องของ สภาพโดยรวมเนาะของ พื้นที่แล้วก็บวกกับการคมนาคมก็ถือได้ว่า สะดวกสบายในการสัญจรเนาะไปมาหาสู่กันสะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางนั่นเองเนาะเป็นการเดินทางที่แบบว่าเมืองต่อเมืองแต่ว่าบ่เมื่อยเนาะ เพราะว่าหนึ่งก็คือสภาพของถนนหนทางเนาะมันดีแล้วก็สภาพการไปมาหาสู่กันเนาะของแต่ละเมืองนี่ไปจอดหากันถือว่า สะดวกสบายเนาะ คือสถานที่ท่องเที่ยวที่กำลังที่จะ เปิดใหม่เนาะปัจจุบันนี้ก็ยัง อยู่ในของการปรับปรุงอยู่เนาะนั่นก็คือสถานที่ท่องเที่ยวน้ำงืมนั่นเองเนาะ อยู่ทางอ่างเก็บน้ำงืมทางด้านเทิงนั่นเองเนาะทางด้านหน้าก็ถือได้ว่าเพิ่นโอ้มีการพัฒนาไปหลายแล้วเนาะสำหรับเมืองแก้วอุดมนี่แล้วนอกจากนี้อีกเนาะเพื่อเป็นการรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวภายในแขวงเนาะก็มีหลายๆสถานที่บ่ว่าจะเป็นของภาครัฐของเอกชนเนาะมีการร่วมมือกันแบบรัฐกับเอกชนจังสิพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวโดยภาคเอกชนโดยตรงเลยเนาะก็ถือได้ว่ามีหลายๆสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ อันนี้โอ้ ตามถนนหนทางนี่ มีแต่เฮือนหลังงามๆด้วยเนาะสำหรับเมืองนี้ก็ได้ สมกับเป็นเมืองเอกเนาะของแขวงเวียงจันทน์เนาะเป็นเทศบาลของแขวงเลยเนาะสำหรับเมืองนี้ เป็นสองข้างทาง สิ่งก่อสร้าง ถนนหนทางเนาะ ความเจริญของเมืองเพิ่นถือว่าบ่ธรรมดา พัฒนาไปได้ดีอีหลีเนาะสำหรับเมืองนี้ ข้าพเจ้าก็จะประหยัดเวลาแน่นะทุกท่านเนาะการเก็บภาพบรรยากาศ สองข้างทางการเก็บภาพบรรยากาศระหว่างการเดินทางอาจจะไวแด่ในบางช่วงบางจังหวะเนาะเพื่อว่า ยังอีกโดนเนาะถึงจะเดินทางไปฮอด จุดหมายปลายทางเนาะก็คือพูดเลยเนาะคันว่าจุดหมายปลายทางของข้าพเจ้าก็ได้ วังเวียงพูดเลยเนาะ อันนี้ยังอยู่ที่ เมืองแก้วอุดมอยู่เนาะยังอยู่แถวพี่เดียวยังบ่ฮอดโพนโฮงซ้ำเนาะเส้นทางที่จะเข้าไปเมืองโพนโฮงเนาะเส้นทางเส้นนี้ ข้าพเจ้ามักถนนหนทางของเพิ่นนี่แหละเนาะ กว้างดี สะดวกดี รถก็บ่หลายดอกเนาะแต่ว่าเส้นทางเพิ่นกว้าง นี่น้องนักเรียน กำลังไปโรงเรียนกัน ในตอนสวยนักเรียนมัธยม ฟ้าทุ่งนาฝากกับนั่นเนาะ หากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วได้นี่เนาะเก็บเกี่ยวข้าวนาปี พื้นที่ทางด้านนี้ ทางด้านส่วนนี้คือกันเนาะอ้อมรอบไปด้วยทุ่งนา ส่วนหลายก็จะเป็นบรรยากาศที่ว่า ทุ่งนาเนาะอยู่ทางหลังบ้านแล้วก็ทางหน้าอันนี้ก็จะเป็นบ้านแล้วก็ ค้าขายนั่นเองเนาะส่วนหลายที่เราเห็นกัน บ้านสร้างใหญ่13 กิโลเมตรเนาะจากวงเวียนนี่ไปหาอยู่ วงเวียนโพนโฮง ระยะทาง เสียอย่างเดียวเนาะเสียน้ำมัน แคมทางนี่มันมี ป่าหญ้าเนาะคันถางป่าหญ้าออกได้เนาะแถวนี้โอ้คือสิสวยงามเนาะสำหรับเส้นทาง สายทางนี่ก็ได้เนาะ บวกกับบ้านเฮือนอย่างสิก็มีแต่เฮือนหลังงามๆเนาะแถวนี้ นี่หลังเฮือนใหญ่ๆเนาะถนนหนทางก็คือว่ากว้างขวางดี ไปมาสะดวกดีเนาะถนน4 เลนพุ่นละเนาะ ฟากละ2ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะทุกคนเนาะสำหรับถนน หนทาง ถ้าเปรียบเทียบถ้าเบิ่งภาพโดยรวมแล้วได้ บวกกับ พื้นฐานแล้วก็บวกกับ การชมใช้กับประชากรเนาะภายในเมืองของเพิ่นภายในแขวงของเพิ่นเนาะสำหรับเมืองนี้ เมืองต่อเมืองเนาะ เส้นทางต่อเส้นทางบ่ได้ มีอย่างขันเลยเนาะจอดกันเลยเนาะ ขับรถออกมาหน่อยนึงก็ข้ามมาอีกเมืองนึงแล้วเนาะแล้วก็เข้าไปต่ออีกเมืองนึงก็ถือได้ว่าสะดวกสบายดี สำหรับเมืองต่อเมืองแบบนี้ นอกจากมาเมืองโพนโฮงแล้วเนาะมาเส้นทางเลขที่10เนาะออกใส่เมืองโทรคมเนาะ ลัดออกมานี่ แล้วเนาะก็จะมาเส้นทางเลขที่13เหนือก็ได้เช่นกันเนาะสำหรับการที่เขาจะเดินทาง มาเมืองโพนโฮงเนาะออกไปใส่วังเวียงจังซี่วังเวียงก็ มันมาได้3เส้นทางได้เนาะสำหรับใครที่จะมาวังเวียงเนื่องเส้นทางเลขที่13เหนือ ออกมาเนาะหรือว่าเส้นทางด่วนเวียงจันทน์วังเวียงหรือทางรถไฟลาวจีนเนาะเพิ่นก็มาลงอยู่ที่สถานีวังเวียงเช่นกันเนาะและอีก รูปแบบหนึ่งของการเดินทางเนาะเป็นรถขนส่งสาธารณะเนาะ จากสถานีนครหลวงก็คือจากสถานี ตลาดเช้าเนาะมาที่วังเวียงเนาะเพิ่นก็จะมีรถบริการขนส่ง คือกันเด้อทุกท่านเนาะ บรรยากาศ ถึงว่า แดด บ่แห้งเนาะอากาศเย็น บวกกับ สภาพแวดล้อมดี การเดินทางมันก็บ่เมื่อยเนาะทุกท่าน อยากให้หลายๆเส้นทางเนาะในบ้านเฮาเนาะเป็นแบบนี้เด้เนาะ มันคือสิสบายเนาะ การไปการมาก็ได้ก็คือสิ ลดผ่อนประหยัดเวลาในการเดินทางเนาะเพราะว่าเส้นทางมันดี ขี้ฝุ่นแทบจะบ่มีเลยเนาะ สำหรับเมืองนี้ เก็บภาพบรรยากาศเนาะก็ ของการเดินทางให้ทุกท่านได้ รับชมโอกาสแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศในปัจจุบันนี้นะเป็นท้ายปี2024ก้าวเข้าสู่ปีต้นปี2025เนาะ บรรยากาศการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงในบ้านเฮาในขอบเขตพื้นที่ ของ เมืองโพนโฮงแขวงเวียงจันทน์นี่ทุกท่านเนาะ อันนี้ก็แม่นเข้า สู่เมืองโพนโฮงแล้วเนาะขับรถมาบ่พออะไรนะนาทีเนาะ เข้าสู่เมืองโพนโฮงไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ยังเหลือแต่ว่าเจอทางสามแยกเนาะที่จะไป นี่ฮอดแล้วเนาะนี่เนาะ ทางสามแยกนี่เพิ่นก็จะบอกว่า แสนซุ้มเนาะเลี้ยวทางก้ำขวา ก้ำซ้ายกับมันลักหาที่2กับเวียงจันทน์นั่นเองอันนี้ข้าพเจ้าจะเดินทางต่อเนาะไปที่วังเวียง อีกหนึ่งเมืองระหว่างทางเส้นเลขที่13เหนือเนาะที่จะก่อนไปฮอดเมืองวังเวียงก็คือเมืองหินเหิบเดียวกันเนาะอันนี้ก็คือไม่เป็นจุด3แยกเนาะถ้าว่าเลี้ยวทางก้ำซ้ายนี่แม่นเขาจะไปเมืองเฟืองและอีกเดียวกันเนาะเข้าไปเส้นนี้ถ้าเขาจะไปวังเวียงแม่ให้เขาขี่ซื่อไปทางนี้เลยเนาะอันนี้ก็จะขี่ซื่อทุกทางเนาะเขาจะเข้าไปในเทศบาลของเมืองหินเหิบแล้วก็ออกไปใส่เมืองวังเวียงต่อนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศเนาะอยู่ที่เมืองหินเหิบเมืองหินเหิบเป็นเมืองน้อยๆเนาะหนึ่งเมือง ของแขวงเวียงจันทน์แต่ว่าเป็นเมืองที่มีประชากรกระแจกกระจายกันอยู่เนาะจะบ่ได้อยู่เป็น เทศบาลใหญ่คล้ายกันกับเมืองโพนโฮง แล้วก็วังเวียงหิน เมืองเฟืองอย่างสิเนาะมันจะเป็นเมืองที่แบบว่ามีประชากรอยู่พร้อมเพรียงกันเนาะอยู่เป็นก้อนใหญ่เนาะแต่อันนี้จะกระแจกกระจายกันอยู่อันนี้จะมันเป็นสายน้ำเนาะนี่เราแนมกายไปทางฟากกำนันเนาะทุกท่านเนาะก็จะเห็นว่ามีขวาเก่าเนาะทางด้านนั้นก็จะมีขวา เก่าของเมืองหินเหิบเนาะอันนั้นก็จะมีเส้นทางรถไฟเส้นทางด่วนนั่นเองเนาะที่เชื่อมจอดเข้าหากันแล้วก็มี 2-3 ขวาเนาะที่ไล่เลียงกันนั่นเองเนาะ อันนี้ถือว่าอยู่จุดนี้เนี่ยแม่น เขตเนาะของเทศบาลเลยนี่ทุกท่านเนาะของเทศบาลของเมืองหินเหิบเลยนี่จุดนี้เนาะ ในแถวแถวทางด้านหน้านี่ไปนี่ก็แม่นแล้วเนาะสำนักงานห้องการปกครองโรงเรียนมัดโรงเรียนโรงหมอก็คือจะอยู่ในเอาแม่แถวนี้เบิดเลยนี่เนาะนี่คือทุกท่านเห็นนี่แหละก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้นี่ องค์การปกครองแข่งเนี่ยก็คือขึ้นไปถึงด้านเทิงนิดหน่อยเดียวนึงเนาะก็แม่นเลยเนาะ ก็บ่ได้อยู่ไกลกันได้เนาะงานนี้ก็จะเป็นประมาณนี้มันเป็นเมืองทางผ่านอีหลีได้ <laughs> บรรยากาศลักษณะนี้เนาะสำหรับเมืองหินเหิบแต่ว่ามันก็ ชุมชนและหมู่บ้านอย่างสิมันก็กระแจกกระจายกันเข้าไปอยู่ภายในห้องต่างๆแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของเมืองนี่เนาะแต่ว่าถึง ที่เป็น ชุมชนที่เป็น เขตเทศบาลอยู่สิก็คือมีเท่านี้แหละทุกท่าน มีเท่านี้หลีได้เนาะเท่านี้เลยเนาะออกไปนี่แล้วกับเบิดเลยนี่นะ เด้ เบิดแล้วเนาะนี่ พอทางนั้นเทิงกลับไปก็ห้องการปกครอง เมือง ก็คืออยู่เทิงนั่นเนาะ ห้องหมอก็ทัดต่อจากห้องการปกครองไป ก็คือจะแม่นแล้วเนาะ คือเบิดเลยนี่เนาะก็เท่านี้แหละเนาะทุกท่าน เดี๋ยวเดินทางต่อเนาะ ออกจากเมืองหินเหิบมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองวังเวียงอีกบ่พอเท่านาทีระยะทาง61กิโลเมตรเนาะต่อจากนี้ไป ฮอดเมืองวังเวียงเนาะจุดหมายปลายทางในการเดินทางครั้งนี้เนาะมุ่งหน้าสู่สถานเมืองแห่งการท่องเที่ยวเมืองแห่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวเมืองแห่งธรรมชาติและเมืองแห่งของการท่องเที่ยวแบบประจนภัยของแขวงเวียงจันทน์เนาะก็คือเมืองวังเวียงนั่นเองอันนี้จะเป็นถนนเส้นทางเลขที่13เหนือเนาะทุกท่านเนาะเป็นเส้นทางที่เชื่อมใส่กับหลายๆแขวงของลาวเฮาเนาะตั้งแต่เหนือจนฮอดใต้พุ่นเลยเนาะเส้นทางเลขที่13นี่เป็นเส้นทางหลวงแห่งชาติเนาะของลาวเฮานั่นเองเนาะ ก็ถือได้ว่า เป็นเส้นทางที่เชื่อมจอด เข้าหากันในหลายเส้นทางแล้วก็เป็นเส้นทางต่อออกใส่ในหลายๆเส้นทางคือกันเนาะ รถออกมาระยะหนึ่งเนาะถือว่าไกลเติบเลยทุกทางจึงมาเห็นชุมชนหนึ่ง ออกมาจาก แถวเทศบาลของเมืองหินเหิบอย่างสิ ออกมาใกล้ๆพี่ก็จึงได้มาเจออีกหมู่บ้านหนึ่ง อันนี้ก็วิทย์จากหมู่บ้านหนึ่งกลับไปก็จะบ่มีอีกแล้วเลยเนาะ นี่ บ่แน่ใจว่าอันนี้มันบ้านอย่างบ่เห็นป้ายชื่อบ้าน บ้านอย่างน้อนี่เนาะ ออกจากกันเทศบาลหินเหิมมาหน่อยหนึ่งเนาะ บ่เห็นเดี๋ยวซอกหาซื้อบ้านก่อน บ้านปองซองเนาะ ฟังซื้อบ้านก็ น่าจะได้มาจากป้องไม้ไผ่บ่เนาะ ปองซอง สภาพของชุมชนแถวนี้ก็ได้เนาะก็อยู่เรียบตามสายทางไป อยู่ภายด้านในก็มีอยู่เนาะเข้าไปตามหอม ตามอันนั้นไปสำหรับบ้านคนนี่ก็ได้ แต่ว่าก็จะอยู่ห่างๆกันแบบนี้แหละทุกท่านเนาะ ก็จะบ่ได้อยู่ติดกันได้เนาะสำหรับ ชุมชนก็ได้ ถ้าว่าอยู่บ่อนไหนอยู่เรียบตามสายทางก็คือแบบนี้เลย แล้วก็เข้าไปในชุมชนจังซี่เนาะแล้วก็วิทย์ไปอีกก็จะเป็นป่าไปแล้วก็จะเจออีกชุมชนหนึ่งจังซี่เนาะ สำหรับ เส้นทางต่างๆในบ้านเฮาเนาะแต่ว่าเรื่องของชุมชนที่มัน บ่แม่นเป็นเทศบาลเมืองบ่แม่นเป็นจุดสุมมันก็จะอยู่ห่างๆกันแบบนี้ คือดังภาพที่ทุกท่านเห็นนี้เลย เส้นทางก็ มีจุดที่ว่าสามารถใช้ความไวได้เต็มที่แล้วก็ใช้ความไวบ่ได้เต็มที่เนาะ หากว่าใช้ความไวเต็มที่ก็จะใช้เวลาบ่โดนในเรื่องของการเดินทาง จุดที่มันใช้ความไวบ่ได้มันก็ต้องได้ลดผ่อนความไวลงนะครับก็ยืดเยื้อเวลาออกไปเติมอีกอย่างซี่เนาะเห็นบ่วิทย์ออกมาแล้วเนี่ยวิทย์ออกจากกันชุมชน มาก็เป็นป่าประมาณนี้เลย บวกกับเส้นทาง เติมอีกเนาะ ส่วนประมาณนี้ แล้วก็จะมาเจออีกบ้านคนหนึ่งอีกบ้านอีกเติมอีกเนาะ บ้านหนึ่งก็50หลัง100หลังจังซี่ก็วิทย์ไปอีก ก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้สภาพของบ้านเฮา นี่ก็จึงเห็นมีเฮือนพักเนาะ ร้านค้าตามสายทาง บ้านเฮือนตามสายทาง อันนี้เป็นอีกบ้านหนึ่งได้นี่เราท่านเนาะบ่แม่นอันบ้านเดียวกันกับวังกี้นี่เนาะบ่แม่นบ้านอันป่องซองหั่นเนาะ เข้ามาอีก บ่มีตลาดได้นี่เนาะมีแต่ว่าเป็นอันขายน้ำหน้าเฮือน นั่น ลักษณะ มันทางขี้ง่ายเนาะเพิ่นก็รดน้ำใส่รดน้ำใส่แล้วก็รถมาเหยียบแล้วก็เป็นโฮงโฮงแล้วก็เป็นขุมขุมแล้วก็เป็นบวกบวกแล้วก็เป็นขี้ตมขี้ตม แล้วก็มาเป็น เรื่องใหญ่ๆขี้ฝุ่นเติมแล้วก็มาถมถมแล้วก็เป็นขี้ฝุ่นแล้วก็จะเป็นขุมแบบนี้อีกแล้วเป็นแบบนี้เรื่อยๆไปเลย ก็ถือว่าชุมชนตัวนี้ถือว่าเป็นบ้านชุมชนใหญ่เติบได้นี่เนาะ จากสังเกตเบิ่งจากลักษณะแล้ว อันนี้เป็นสีสันบรรยากาศระหว่างการเดินทางออกจาก เมืองโพนโฮงเนาะก็ไปที่เมืองวังเวียง อันนี้ก็แม่นออกมาจากเมืองหินเหิบเนาะ เทศบาลของเมืองหินเหิบออกมา อยู่ระหว่างทางเนาะที่จะเข้าสู่เมืองวังเวียง สภาพ บรรยากาศเนาะงานสร้างของประชาชนตามสายทางก็คือดังที่ทุกท่านเห็นยินแล้วเนาะก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้ งานสร้างของประชาชนก็ได้ ประกอบอาชีพเฮ็ดหยังเนาะก็หนึ่งเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ปลูกยางพารา เนาะถ้าว่าเป็นชาวกสิกรรมชาวนั่นก็เลยเนาะก็คือจะเป็นประมาณนี้ พูดอันแรกที่ถึงอันมันรถแล่นมาแต่ทางด่วนนั่นเนาะถึงกันเนาะ ทางถึงกัน ทางด้านลุ่มนี่เป็นเส้นทางเลขที่13ใต้เนาะคู่ขนานกันกับทางด่วน ทางมันดีก็เป็นประมาณนี้เนาะทุกท่านเนาะจุดที่มันดี ก็สามารถใช้ความไวได้เต็มที่กับ ประหยัดเวลาได้ไปเติม ไปต่อเนาะทุกท่าน แนมเห็นภูพุ่นแล้วเนาะอีกบ่พอเท่าไหร่ นาทีเราก็จะเข้าสู่เขตเมืองวังเวียงแล้ว คือว่าเอาออกมาไกลเติบแล้วเนาะของเมืองหินเหิบก็ได้ แต่ ขับรถมาได้ระยะหนึ่งเนาะ ทุกท่านหากฮอดได้ครึ่งระหว่างครึ่งทาง ที่จะเข้าไปฮอดวังเวียง อันนี้ก็หากฮอดวังเฮือเนาะ เขตแต่ก่อนแถวนี้หันจะหลายได้เนาะเขาเจ้าขายป่าทุกท่าน หาป่ามาแล้วก็มาขายแถวนี้เนาะบ้านวังเฮือนี่แถวนี้ เขตนี้เป็นเขตชุมชนใหญ่แล้วล่ะ จากแต่ก่อนเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ เขาเจ้าขายเอาไปขายอยู่พูดเนาะทางด่วนพูดเนาะทางที่จะเข้าทางด่วนออกทางด่วนพูดแล้วเนาะพวกป่าส้มส้มป่าป่าแห้งป่าตาตอน ป่าน้อยป่าใหญ่เป็นของฝากของต้อนจากวังเวียงเนาะ จากแต่ก่อนมันแต่ก่อนบ่มีทางด่วนอย่างสิเที่ยวมาเส้นทางเส้นนี้นี่แถวนี้ก็จะมีขายเนาะ เป็นชุมชนใหญ่เลยเนาะก่อนที่เราจะฮอดเมืองวังเวียงก็ต้องมาผ่านวังเฮือพี่ก่อนเนาะ บรรยากาศในปัจจุบันนี้โอ้กิน อ่ายน้ำมาเนาะโอ้กินแห้งขนาดเนาะทุกท่าน ประชาชนกับปลูกยางทุกท่านเนาะตามสายทางนี่เม้นแต่น้ำยาง ยางพาราที่อันประชาชนเก็บมาตั้งแต่สวนอันนั้นแล้วอันมันจะมีบริษัทของ เจ้าฮับซื้อยางเนาะขี่ก่ายมาตามทางนี้โอ้กินไปลึกขนาดเนาะ กินยางนี่ กินจน บ่อยากเข้าก็แล้วเนาะกินน้ำยางนี่ คันว่าแล้วก็ได้เนาะ แต่ยังอีกโดนเติบอยู่จึงจะฮอด วังเวียงเนาะ ก็ออกมาฮอดนี่เพราะว่า บวกกับใช้ความไวบ่ได้แน่เนาะกับระยะทาง แล้วบวกกับเส้นทางในบางจุด ก็ต้องได้ลดผ่อนความไวใช้ความไวบ่สม่ำเสมอเนาะก็เลยเฮ็ดให้เสียเวลาไปเติบหนึ่ง คือสีสันบรรยากาศของการเดินทาง จากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ100 กว่ากิโล บนเส้นทางเลขที่13เหนือ เนาะออกมาใส่เมืองวังเวียงนั้น ใช้เวลาเกือบ3 ชั่วโมงในการเดินทางออกจากเมืองโพนโฮงมาฮอดเมืองวังเวียงเนาะทุกท่านตอนนี้ มาฮอดแล้วเนาะ เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์เนาะเมืองแห่งการท่องเที่ยวเมืองแห่งหลากหลายสีสัน มาฮอดก็เป็นเวลา15 โมงกับ5 นาทีเนาะออกจากเมืองโพนโฮงมา ก็เติบหนึ่งแล้วเนาะเพราะว่าบวกกับระยะทางแด ก่อนจะมาฮอดนี่ก็โอ้ถือว่าใช้เวลาเดินเติบเนาะมาในครั้งนี้ก็ได้ เป็นครั้งที่2เนาะในการนำใช้รถจักรในการเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเพื่อมาที่เมืองวังเวียงนี่ทุกท่าน ในตอนนี้ก็ถือได้ว่ามาฮอดจุดหมายปลายทางกันแล้วเนาะสิ่งที่เหลือก็จะได้นำพาทุกท่าน ไปอัปเดตเบิ่งโครงการแล้วก็ไปอัปเดตเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายสีสันเนาะอันนี้โรงงานซีมังวังเวียงเนาะ ขึ้นชื่อของเมืองวังเวียงแต่ก่อนก็ เว้าถึงซีมังนี่ก็วังเวียงแล้วเลยเนาะโรงงานซีมังวังเวียงพุ่นแล้วเนาะ ปัจจุบันนี้ก็มีบางโซนของโรงงานเนาะเพิ่นก็ได้ปิด ไปเทียมห้อยแล้วเนาะบางโรงงานเพิ่นก็ยัง บ่แน่ใจว่าเพิ่นผลิตอยู่หรือบ่เนาะบางโรงงาน มันจะมี2โซนนะทุกท่านมีโซน1กับโซน2นะแต่ว่าบ่แน่ใจว่าโซนไหนเพิ่นปิดเนาะแต่ว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นปิดเนาะในบางโซนนั่นเอง สัญลักษณ์ของเมืองวังเวียงแต่ก่อนก็แม่นโรงงานซีมังนี่แหละเนาะ เดินทางมาฮอดจุดหมายปลายทางไปเรียบร้อยแล้วเนาะอู้เนาะสายภูเขา สายหุบเขาเนาะของวังเวียง พื้นที่ที่ว่าสัญลักษณ์ของเมืองวังเวียงเนาะถ้าว่าเขาเดินทางมาทางด่วนจังซี่เข้ามาฮอดตัวเมืองวังเวียงก็จะ ก่อนที่จะฮอดตัวเมืองเขาก็จะเห็นสายภูเขาที่สวยงามเนาะของเมืองวังเวียงสายภูตัดนั่นเองแต่ว่าอันนี้เดินทางมาทางด้วยเส้นทางจังซี่เนาะอาจจะใช้เวลาแด่บวกกับการเปเพของถนนหนทางแล้วก็บวกกับระยะทางจังซี่มันก็จะไกลกว่าเส้นทางทางด่วนแล้วก็ไกลกว่าเส้นทางของรถไฟนั่นเองแต่สุดท้ายเขาก็เดินทางมาฮอดเนาะ ก็ใช้เวลาเติบหนึ่งเนาะ2 ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมงเกือบเข้า3 ชั่วโมงเนาะจึงมาฮอด จุดหมายปลายทางเนาะนี่ทางด้านหน้าของโรงงานซีมังวังเวียง โรงงานซีมังวังเวียง3เนาะหลัง3น่าจะมีแม่นหลังใดหลังนึงเนี่ยเนาะที่เพิ่นปิด ในการผลิตไปแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเดินทางไปซอกหาที่พัก ในตัวเมืองเนาะเพื่อสะดวกสบายในของการเดินทางแล้วก็สะดวกสบายในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของเมืองวังเวียงนั่นเองเนาะอันนี้ แลนมาตามเส้นทางเลขที่13เหนือ ของลาวเฮานั่นเองเนาะออกจากนี้ไปก็จะแม่นไปเมืองกาสีเนาะออกจากกาสีก็ไปเมืองน่าน ก็จะก้าวเข้าสู่พุทธเนาะแขวงหลวงพระบางนะออกไปการนั่นเองก็อีกระยะทางก็เติบหนึ่งเนาะ200ปลายกิโลเมตรนั่นเองของการเดินทางอันนี้ข้าพเจ้าออกมาตั้งแต่เมืองพลโฮงมาหาเมืองวังเวียงนี่เนาะตามแผนที่ที่ได้ระบุเอาไว้ในระยะทางกับ70ปลายกิโลเมตรนั่นเองเนาะก็ใช้เวลาเติบหนึ่งถ้า เป็นเส้นทางมันดีเนาะมันก็จะบ่ดุนปานนี้อันนี้บวกกับเส้นทางในบางจุดก็มีการเปเพแน่ก็ใช้ความไวบ่ได้เนาะ60นี่ก็ถือว่าไวเติบแล้วเนาะในบางเส้นทางอย่างซี่เนาะเอาก็ห่วงในเรื่องของการเปเพ ของ ยานพาหนะที่เรานำใส่มานี่แน่เนาะถ้าว่ามันเป้เพในระหว่างทางนี่โอ้ยุ่งยากเลยละทุกท่าน มันเป็นเขตป่าเขตอะไรไปเนาะอันนี้โอ้ยเจ้าถิ่น เราต้องหลีกทางให้เจ้าถิ่นเลยเนาะ บ่หลีกบ่ได้เด้อเพิ่นบ่หลีกให้เฮาเด้เนาะ ในวิดีโอต่อไปเราก็จะแม่นเป็นการท่องเที่ยวในตัวเมืองนั่นแหละทุกท่านเนาะไปเบิ่งว่า ในช่วงระยะนี้ ก่อนสิ้นปี2024ก้าวเข้าสู่ต้นปี2025เนาะ วังเวียงยังน่าเที่ยวหรือบ่วังเวียงยังเป็นเมืองที่น่าสนใจที่จะมาหรือบ่เนาะต้องติดตามน้องกันตืมนะทุกท่านเนาะในวิดีโอถัดไปเนาะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเดินทางของเราออกมาจากเมืองโพนโฮงเข้าสู่เมืองหินเหิบเนาะแล้วก็ก้าวเข้าสู่เมืองวังเวียงนั่นเองอันนี้จะเป็นเส้นทางของทางรถไฟเนาะ พาดคูมาเลย เนาะกายตัวเมืองไปเลยเนาะ สถานีของคนก็จะอยู่ลุ่มพุ่นเนาะสถานีอันวังเวียงก็เลย ก็จึงจะขี่รถเข้ามาในตัวเมืองกับประมาณ 4.5 กิโลเมตรนี่แหละเนาะจากสถานีวังเวียงเข้ามาใน ตัวเมืองของวังเวียงก็ได้ พอดีมาฮอด ช่องแรงๆน้องนักเรียนเลิกโรงเรียนพอดีเนาะ ออกเฮือนมาแต่เช้านะจนมาฮอดพี่ช่องแรงโอ้ยเจ้าถิ่นเนี่ยเนาะยางนำก้นกันใช้ร้อยก็ยันบ่ย่านรถเหยียบแอวจักหน่อยเลยเนาะเจ้าก็ได้เนาะ บ่ลีกรถอีกเด้อ ใครแต่ว่าเพิ่นย่างอยู่แคมทางเตือนเนาะ บรรยากาศ เขตชุมชนเนาะใกล้เข้า ในเทศบาลเมืองก็ได้ ก็คือเป็นประมาณนี้แหละเนาะรถบรรทุกเที่ยวหลาย ในปัจจุบันนี้เนาะรถบรรทุกขนสินค้าขนยางขนแห่หลายเนาะ เส้นทางกับมีหลายจุดเป็นขุมเป็นบ่อ โอ้ ห้องหับน้ำหนักก็ได้เด้ นี่ใกล้จะเข้าประตูเมืองแล้วนะทางด้านหน้าพูดแหละทุกท่านประตูเมืองวังเวียงก็ได้อันนี้ก็ยังมันเป็นบรรยากาศรอบนอกอยู่ถ้าว่าเป็นบรรยากาศภายในก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะอยากพักผ่อนแล้วเนาะขับรถมาออกเฮือนมาแต่เช้าเนาะปัจจุบันนี้ออกเฮือนมาตั้งแต่7 โมงเช้าปัจจุบันนี้ก็จนฮอด15 โมงปลายแล้วเนาะซอกเฮือนพักได้ก็พอดี16 โมงโอ้ในพักน้อยนึงว่าสิมาฮอดไวๆแล้วก็สิพาทุกท่านไปพายเรือเนาะก็คือสิบ่ได้พายซะเนาะมื้อนี้เนาะน่าจะไว้เป็นมื้ออื่นพุ่นแหละเมื่อยแฮงเนาะเจ็บแอวเจ็บขาแฮงขับรถมาเนาะบ่ได้พักพอเท่าใดเลยเพื่อบ่อยากจะฮอดค่ำเนาะประหยัดเวลานั่นเองเนาะเพื่อเนื่องเส้นทางในเฮาก็บ่ฮู้เนี่ยว่ามันสิเกิดอีหยังขึ้นเนาะเฮามาตอนสวยแบบนี้มันก็จะประหยัดเวลาเฮาก็จะดีขึ้นเนาะเฮาจะได้เห็นเส้นทางนี่ประตูโค้งเข้าเมืองเพิ่นก็ได้เวลคัมเมืองวังเวียงฮอดแล้วเนาะนี่ทางแยกทางด่วนสถานีวังเวียงก็นี่ทางกำซ้ายมือเฮาเนี่ยทุกท่านต้องการที่จะขึ้นทางด่วนก็เลี้ยวซ้ายเลยเนาะนี่สถานีปตท.มีสองอันเนาะฝากน้ำนี่ก็มีฝากรัฐนี่ก็มีปตท.วังเวียงนี่ตัวเมื่อกี้นี่หากระสร้างใหม่ตัวนี้สร้างโดนเติบแล้วนะสำหรับวังเวียงวังปตท.วังเวียงจุดนี้จุดพักรถนะจุดที่จอดรถนั่นเองเนาะของหลายๆคนชาวเมืองวังเวียงยินดีต้อนรับโอ